เสียงอยู่ไหนเสียง เดือนหกฝนตกหำย้อยปลาคอน้อยคือทอดปลาหม้อ กอดเกยเกลียกลอสุขลำน้ำหนองใหญ่ไกลกุฏิหลวงพ่อ เคยผ่าน จอบอนรอบารมีหลวงพ่อเมตตา โยนเข่าโยนหัวอาหารให้สองเท่านั้นละกินกันเรื่อยมา ทีนี้ทางวัดประกาศ จะขายบัตรให้คนลงจับปลา เพื่อหารายได้อุดหนุน สมทบทุนและสร้างโบสถ์ศาลา เลยเดือดร้อนหอดซุ่มปลาทวนนาสิไปหาหมดละซนอยู่แก่ใด กอดน้องเทั้งน้ำหูน้ำตา สิพาไปบนซนอยู่แก่ใด โอ เด โอ้ยเดนอปะหมอเอ้ยโอ้ยเดนอปะหมอเอ้ย นางเอ๋ยไอ้มันป่าคอหน่อยพอปอมือบ่ทันใหญ่ พะนางเอ๋ย กัดก็ตึกแห่ใดกติกาเพิ่นตั้งไว้ให้โยนทีมดอกทรงนองลาเอ้ยลาเอ้ย นางเอ๋ยป่าหมอใหญ่คือน้องสองฝ่ามือคุมบ่หุมเขาสิคุมเอาแหวานจกงมหาจนว่าพอจับยัดของตอนนั้นแล้วลาเอ้ยลาเอ้ย หลวงพ่อกะสร้างใจร้าย เลี้ยงกันใหญ่ถ้าคนลงแห่ แห่ใหญ่ขายบัตร200ส่วนแห่น้อยร้อยเดียวแค่แลหอดมือคนกะพากันแห่ไพ่ของแบกแห่มาจนเดินวัด เข้าคิวต่อแถวซื้อบัตรห่างแห่คอยฟังสัญญาณให้ลงวานลา
อ้าวทุกคนเตรียมตัว
เสียงนกหวีดดังกอง คนตูนน้องน้ำแต่คืนสัก ปลาดุกปลาคอปลาหมอ ว่ายหนีตายด้วยความกลัวจัด ฝ่ายหลวงพ่อคุยกับกรรมการวัด ปีนี้ทางวัดได้เงินหลายกว่า ยิ้มเปื่อยๆอยู่เทิงศาลาวัดปีนี้น้องวัดปากกะหลายกลัวควบปี นางเอ๋ยใจพี่ชายแฝมวยเห็นพนังดินเดวเดวพนังเอ๋ย ติดแหเขาไปแล้วติดแหเขาไปแล้วไอ้โตน้อยซอยบ่ไหวลาเอ้ยลาเอ้ย นางเอ๋ยคิดถึงข้าวเคยสอนใต้ขอนอยู่บ่อยๆถึงเป็นป่าคอน้อยแต่ทางน้องว่ามักแห้งลาเอ้ยลาเอ้ย นางเอ๋ยตกยำแรงดอกคืนนี้บ่ไป สั่งหลวงพ่อเอาหายสั่งหลวงพ่อใจร้ายเอ็ดลงได้ว่าจังใด หลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่อ เอ้ย ขอบคุณค่ะ
ยายจืน
ผู้บ่ตบมือหมายความว่าจังได
มือบ่วาง
เอากลุ่มนั้นมันแพ้เฮ็ดอีหยังน่ะคือนอนเอเลดอาลาดอยู่นี่ นอนเฝ้าศาสตร์สบ ปูศาสตร์ไว้เดี๋ยวฝนตกห้ามเองมานอนเฝ้าอีกอยู่บ้านนี่
มาทำบุญน้ำบ้านเพิ่นนี่3 มือแล้ว
เฮ็ดบุญแล้วเมียใส่บ่
เมื่อยซะแล้วมันคือซุมือเนาะบ่ได้รับได้นอนเนาะ
สิแม่นอิ่มบุญนั่นน่ะเนาะ
อิ่มบุญ
บ่แม่นหยังดอกข่อยขึ้นยาก
ขึ้นยากอีหยัง
ตื่นขึ้นมาสิถามเขานะ
ถามว่า
เมื่อคืนเขาล่ำเรื่องไหน ก็ได้ตัวเล็กก็บอกในเด้อผู้พนอนนั่นก็ได้
ยายจืน
จ้ะ
อันปลาเข็งไง
ป
ปลาคอน้อยน้ำตาปลาคอน้อย
เอ้ยในชุด
ปลาเข็งไง อันนี้จะว่าปลาหยังเอา
อันนี้ปลากระแง่งไว้
ไปว่าบอนปลากระแง่ง
ปลาหยัง
ปลาอีด
บ่แม่นดอกก็บอกแล้วมันคือปลาคาบของไป
ครับผม อันฝากพี่ฝากน้องจากท็อปไลน์ไดมอนด์
แมน
ร็อกกากกาก ทีมตลกห้องน้ำกันสุคนสุคน
สนับสนุน สนับสนุน
ผู้ละเพลงสองเพลง ร่วมกันไว้เป็นหนึ่งชุดหนึ่งอัลบั้มของแท้ของจริงจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
เมื่อนี้ข่อยขอท่าเลยไป
ฮะ
คนได้ยินว่าเสียงอีสานมีนักร้องไหมข่อยอยากเห็นนะ
นัก ร้องหลาย บ่ต้องห่วงดอกเสียงอีสาน
เอามาเลยมาแข่งกับยายจืดรถ
มันมนอยู่ทุกหน้าที่มีดีอยู่ตลอดรายการ
นั่นแหละ
เจ้าจากพ่อ
ค่ะ
ไม่ยังอีก
บ่ ยายจืน ยายจืน
ฮะ
บ่มันขำมาตรฐานหน้าแรงพุทธี
ผู้ใดอ่ะ
เอาก็แม่นกคันเดนกน้อยนกน้อย
โอ้ โอ้ยนกน้อย
นกน้อยทีเดียว
<laughs> นก นกน้อย
โอ้ยบางจังหนึ่งสมคือนกกระจอกเทศแต่บัด
อ้าว
มันใส่ชุดอีหยังมาอีกบ่อายพี่อายน้องที่งานวัดงานมาใส่มาได้จังใดโอ้ยบ่ได้แสบตา
อ่ะ ยายจืน
โอ้ยอยากอายคน
โอ้ยยายจืน
ฮะ
นมเจ้า วิ นมเจ้านี่คือหัวดำเด้
บ่ได้จะได้คนเล่นดู
เล่นย่ำใด
เล่นย่ำนอนเว้น
เล่นอยู่ใส่
เอากระยุดเตียงหน้าบ้านดิ
เล่นยังไง
พี่เวียค่ะ พี่เวีย ไม่ยังไงเนี่ยไม่ยัง
เอาอีหยัง
ไปใส่สูทไหมอยากอายคน
หมอสิเปิดอัลบั้ม
อัลบั้มอีหยังอีก
เพลงไหนเนี่ย
ผู้สาวเฒ่าบ่าวเหล่าขาว
โอ้
แต่เจ้าก็ยังร้องเพลงเจ้า
เออ อ้าว เออ โอ้
นั่งฟังหมอลำอยากให้ดีต้องมีเราจีบสาวเฒ่ามันจังเข้าไปพอดีกริ
เออ
โอ้ก็อยากมุดปูนตายเนี่ย
ไม่หยังไรไอ้จืน
อะไรจะกล้าเฮ็ดจักสี
แต่ว่าเพ่งม้วนม้วนนี่จังหวะดีดี
บ่ได้ว่าดอกเพลงกระมวลดนตรีก็ดีแต่ว่าพูดเต้นเด้อบัดนี้
เป็นหยัง
ดักฟังว่าเราอยากให้แยกนี้ ฮะ
โอ้
น่าเกลียด แต่บ่ได้จะไหนบ่อายพี่อายน้องพี่น้องอุตส่าห์มาตั้งแต่มื้อวาน
เออ
เอามันเป็นเรื่องของเพลง
ของแพ้ก็ร้องไปที่ลานเราฟ้อนงามๆก็ได้ว่าจะเป็น
โอ้
ไป
อันยายจืน
เอาไม่ติเอาไม่บ่
บ้าไปเปลี่ยนชุดใหม่
เอาโอ้บ่เอาอีกบ่เอาอีกติ
เนี่ย
บ้า
แนะนำเราเดี๋ยวแนะนำ
ว่าสิร้องว่านั่งฟังหมอละโอ้มันคือบ่เข้ากันเด้วะ
โอ้
โอ้ย
เอาบ่เข้าอีเหลีย
เอาลองเฮ็ดไม่ดูขันเสียให้มันเขาเฮ็ดยังไงเอา
เออ
เอากันแนะนำดีๆเว้าดีๆเว้าแนวนี้มันบ่ได้ดอกพี่น้องหลายปานนี้ไว้หน้าแม่แน่
เออ
ช่วงนี้สิแนะ
เอา
แม่นกครับกรุณาอย่าใส่ชุดนี้เลยชุดแบบนี้นะมันสมควรจะให้เด็กใส่แม่นะแก่
โอ้ย โอ้ย
อายุปลาจะ60แล้วยังจะกล้าใส่ชุดนี้อีกเหรอพ่อหลอดอยู่ไหนช่วยดูแลหน่อยก็รับกับผมเจ้านาย
โอ้ โอ้ย มานี่
อยาก
มาเฮ็ดดีแท้
เบิ่งอีกบ่
เออเฮ็ดได้นะเฮ็ดได้เบิ่งอีกนะ
ช่วยดูแลหน่อยครับกับผมเจ้านาย
โอ้
แต่เฮ็ดอยู่ป่านนี้
มันคือเสือสิคาบงัวแท้
แต่เฮ็ดอยู่ป่านนี้
กัดหัวขาดค่าเนาะ
ให้เขาปวกวะ ไปไปไป
คือสิมั่นใจเนาะมือนี่
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย
เมีย
บ่อึดสุดขนมาเป็น10 รถ
โอ้ยคนมาหาสิแตกยังนอหลายปานนั้น
เอา
10 รถซะรถขนมาได้ใส่ซ้ำนี่ตีเนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ยยังเป็นตะเบิ้งกวนอยู่
ยายจื้นเจ้าบ่เข้าใจ
เข้าใจอีหยัง
คนมา10 รถในเสียงอีสานคนเยอะคนมาแต่ง แต่งให้มันงาม
บ่ได้หมายความจังสั้นดอกแต่แม่ยนกผู้เดียวกับ10 รถไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ใช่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  ใช่ใช่ใช่แก่แล้วแต่งยังไงก็ไม่งามหรอก ไปเปลี่ยนออกอายเพิ่นแล้วโอ้ย
จักน้อยพ่อกันเด้อยายจื้น
อุ้ยคือสิแม่นไก่สู้มันแพ้เนาะเอามาเฮ็ดสุดน่ะเนาะ
เอาไก่ตีจังไหนมันบ่มีสีดำ
เขามาซ่อมเขามายอมสีไหม นั่นเห็นบ่เนี่ยนี่นี่ย่อยน้ำยังกันดิของบักไหวเดี๋ยวนี้
บักไหว
คนบักไหวอันนั้นสิแม่นไก่ทั้งพม่าหรือใดบุนี่
ไก่พม่า
เอามายอมสีไหมโอ้ย
เอาคือหูดีสุเลี้ยงแท้
โมโหจังได๋สู้มันตายเอามาต้มสู้กันกินอยู่น่ะ
เว้าดังบ่ได้พ่อใหญ่หลอดสิได้ยิน
บ่ได้หยังดอกแล้วนอนแล้ว
โอ้ยหูสิปากแน่
โอ้ยสิบแตกละบาดแล้ว
พร้อมที่สิสอดเป็นบ่
ได้ทุกอย่างเลยไปเปลี่ยนใหม่เลยแม่ไปเลยไปเลย ลงน้ำโขงเว้ย
ยายจื้น
ฮะ
อันเจ้ามาแต่บ้านไหน
พูดแล้วมาแต่สะไข่พูดแล้ว
มาแต่สะไข่ มากับไผ่
ผู้เดียว
นั่งรถยังมา
รถเก๋งพูดแล้วเนาะ
นาซ้ำเจ้านี่ขี่รถเก๋ง
เจ้ากระสังวานเนาะ คนเฮานี่บ่เบิ่งแตหนาเด้
ไม่หยัง
จิตใจ คอยขี่รถเก๋งมันสิเป็นอีหยังคอยสิย่างมาคอยบ่ย่างเลยนี่ผมปูสาดไว้แต่เวียนเว้นฝนตกห้ามคอยกู้หนีซื้อตัวนี้
เอ้า
ว่าสิมาปูมองเขาจักไปใส่บาทนี่มองสิปู ว่าจะมาปูอยู่มองแค้นมาเด้เขาหื้อหนีนี่จากบาท
อันรถจอดไสล่ะ
จอดไกลๆพูนทางออกไปพูน
เอาขึ้นมาจอดหน้าวัดนี่
จอดให้หยังแถวนี้เพราะจะโดนกับประกาศเท่าแล้วขยันรถให้หน่อยขวางทางคนอื่น จอดไกลๆสบายใจคอยสบายใจพี่น้องไม่ต้องไปลุก
สำบายใจอยู่ย่ำจอดแต่ว่าย่ำไปเอาเขายันเจ้าเสียใจ
โอ้ยเสียใจอีหยัง
โอ้ยเกิดเขาลักรถไปขายสิบ่ได้ให้น้ำก้นที
โอ้ยลักไปรถข่อยลักไปแล้วก็ไปบ่ได้เพราะว่า
เขาลักรถซุมื้อนี่เขาขับไปขายต่างประเทศ
แม่นแล้วรถผู้อื่น รถข่อยลักไปบ่ได้เพราะว่า
คือจะไปบ่ได้อยู่
ไปบ่ได้แล้วเบิ่งได้ไปอย่างเนี่ยเห็นบ่เนี่ยถอดพวงมาไล่มาไว้เลย
ปาด ยายจื้นเจ้าคือรอบครอบแก
ความรอบคอบเต็มโตข่อยบ่ต้องห่วงความรอบ
สุดยอดสุดยอด ดีดี ไม่หยังอ่ะ
ว่าทีมน็อตไม่ใช่ละบาดเนี่ย เมื่อใดบ่เนาะคนเรา
บ่ยากบ่ยาก
อะไร
เอาเครือต้นหมามัดเอา
บ้าจริงเอาเชือกต้นไม้มันก็ทั้งเหม็นทั้งขับเลย ที่ฮอดใส่ได้สิ
เหม็นก็จะได้ขับออโต้รถเจ้าของ
โอ้ยขับไปพร้อมขึ้นจากอันเขาเสียบน้ำพร้อมแล้ว
เอา ไม่หยังแน่ในตาเนี่ย
เอาก็สิบ่ฮู้จักนี่เนาะนี่ M150
แรงเกินใครใจเกินร้อยM150ก็มากิน
ว่าสิกินนั่นละสิมารุ่นให้พี่น้อง
เปิด ให้กินน้ำเนี่ย
ว้ายสิมารุ่นตัว
รุ่นยัง
ใต้ฝามีรางวัลถึง500 ล้าน
โอ้ยคอยหูจักอยู่ อันคันเปิดพ่อหม้อมานี่จะได้รถมอเตอร์ไซค์
นั่นละ
คันเปิดพ่อท่อทหารจะได้ทอง
นั่นตัว
คันเปิดพ่อคำมาใจเกินร้อยแรกฟรีอีก1 ขวด อยู่ที่ดวง
ฮะ
อยู่ที่ดวง
เอาแม่นี่ดีเลย
คนดวงบ่ดีเนี่ยโอ้ยเด็กกับบ่ได้
แม่นอยู่คนเฮาอยู่ที่ดวงอีหลีได้พี่น้อง คนเฮาคันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ดเด้
ว่าหยังก่อ
คันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ด แต่ว่าคันดวงบ่ดีนี่โอ้ยไปเก็บเฮ็ดพ่อตายแต่ฉี่เขา
ยายจื้น ขี่ผู้ใด
ฉี่ผู้ดวงดีเนาะ
โอ้
เจ้าของตั้งใจไปเก็บเห็ดเอากระต้าไปพ่อ ไปฮอดเอาขี้เห็ดเปิงตีว่าท่าน ปุ๊บปุ๊บหล่นแล้วแล้วไอ้
โอ้ ขี่
ขี่ก็ดิเหม็นเบิดมือวะเนี่ย
เหม็นติดไม่ติดมืออยู่หั่นล่ะ
คำว่าเหม็นก็ถือกับคำโบราณว่าอีก
โบราณว่าหยัง
เหม็นตดเหลียวหนีเหม็นฉี่เหลียวหาแม่นอีหลี
เอ้ามันก็แม่นน่ะเนาะอยู่นำกันหาคนได้กินตดแง่งหนาหนีเบิด ผู้ใดตดล่ะผู้ใดตดผู้แล้วเอ๊ะคันเหม็นฉี่เด้
อยู่ไสอ่ะ ไสน้อเนาะ
หาหยังนี่
หากองฉี่นะ
อ๋อ ยายจื้น
ฮะ
ว่าพุ่นดวงเนาะ <laughs> ไปขึ้นพ่อประวัตินี่เรียกออกกันก็46บ่
46
ข้างล่างเนี่ยถือบ่
โอ้ยเสียดายหลาย
ไปหยัง
ว่าได้กลับ
เจ้าซื้อตัวใด
44
44กับ46กับจังไหนอยู่
กลับมาซื้อไหมนั่นแหละ
โอ้ย อ๋อเปิด
คนมักเลขเนาะ
ขอให้โชคดี เสียงหยัง
มอเตอร์ไซค์
โอ้
สิบ่ฮู้จักเสียงหยังอยู่บ่ยังนี่ แบะ
โอ้ย
เขาแจกอยู่บ่งัว
ที่ งัวมันบ่มี
ลุ่นน้ำกัน
ขอให้โชคดี
ลุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้อยากวัดจะวันละมัน
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เอ้าได้อีหลีอ่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อุ้ย อุ้ย ดวงคนเฮา
ไอ้ หนอ
ยายจืด อันยายจืด
จักมาเอิ่นเฮ็ดหยังคนกำลังมวนกับดวงเจ้าของอยู่
บอก
ใส่เอ้ย
อัน คันเจ้าได้รถมอเตอร์ไซค์ให้ข่อยขี่น้ำ
ข้าเจ้าสิมาขี่น้ำข่อยข่อยสิถอดบอกออก บ้าที่
เอาจะมาขึ้นว่าเสียบ่เอากันแล้วดี
จากใดบ่มอเตอร์ไซค์
อยากได้
เป็นรุ่นเอาอย่างนั้นฝาเอ็ม150ดวงไฟดวงมันเว้ย
ของไฟของมัน
ใส่เอ้ย
เจ้าได้หม้อมาบ่
เฮ้ยบ่แม่นหม้อมากตัวนี้
พ่อทหาร
บ่แม่นทหาร
เจ้าได้ตัวไหนสัตว์
ขอใคร
ขอไข่ขอไข่ได้หยัง
ได้ฉี่นั่นแล้ว
โอ้ย
เจ้ารุ่นกับดวง
เออ
ดวงบ่ดีแล้วละมือเดียว
บ่เป็นท่าบ่เป็นท่า
เอาสิไป
เอาไหน
อันนักร้องอยู่เสียงอีสานนี่มีผู้ใหม่ๆมาให้ฟัง
ไว้เจ้าบ่ต้องห่วงดอกระยะนี้เด็กน้อยปิดเทอม
บ่
มีแต่นักเรียน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้ยผู้หญิงมีผู้ชายมี
โอ้ย
อ๋อ
อ๋อมา
งามกันแล้วกันละ
ร้องเพลงคือสิม่วนเนาะ
ม่วนค่ะ
ไม่หยังไงจืด
พูนเห็นบอกกองเชียร์เต็มอยู่พุ่นน่ะแฟนคลับ
คือจังไหน
เบิ่งเสือเนี่ยค่ะ
คือจังไหนจังใส่สีกระโปรงนักเรียน
เอาอันนั้นไม่หยังบาดเดียว
ไม่ยังบัดอันนั้นพัดลมคน ว่าจะใส่เย็ด
ยังอีก
อ่อนซ่อนนักเรียนไหม
อันนี้นักเรียนประถม
นักเรียนประถม
นี่อันนี้นักเรียนประถมเนี่ย
แม่อยู่สินน่ะประถมอยู่แต่ว่าเบื้องหน้ามันกศนแหละตัวหัน
ละ
นั่น
ใส่ว่าได้จังไหนว่าอาย
เอา
ไม่ยังบัด
คือว่าจะสั่นคน มากับมีแม่ขอได้ปกป้องให้แม่ขอได้เนี่ย
ไม่ยังปกป้องให้ยัง
เจ้าว่ามันไม่หยัง
นี่เมืองสินน่ะมันประถมแต่ว่าน้ำ
แม่จังใด นักเรียนเนี่ยนี่เขาเป็นหมู่กันเด้ฝ่าย
โอ้
ฮะ
ยจะมันอยากเป็นเด็ก
ว่าจะสั่นบ่เฮ้ยโอ้
ว้าย
จะมันอยากเป็นนักเรียนเนาะ
โอ้ได้จังหวะลวงเลยเนาะ
กะเล่นกันมันมีลิมิตเด้อ
เอ
เป็นหมู่กันก็ได้
อ ลูกเอ้ยพอหลอดเอ้ย
โอ้
ว่าจังไดลี่
ว้าย
ไม่ อัน
ผู้หามองลีคนจะได้มันก็ว่าจะได้จืนตัวแล้วบาท
คือได้ยิน
ไปยังว่าต้องมาหากู
บ่ปานนั้นบ่ปานนั้นน้องบ่ปานนั้น
เอาจังสิ ไปจังไหนมาจังไหนไปจังไหนมาจังไหน
มานี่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  มาถามข้าวถามข้าวกัน
ขอฟังนักร้องหน้าตาดีๆมาได้จังไหน
มันมาแม่นแนวนี้อยากฟังนักร้องออกมาร้องเพลง
นี่
โอ้นี่กับว่าท่านได้ถือใจ
มาคือพี่บ้าซุ่มอยู่บขสสิ
วังหันเว้ากันแล้วแม่นบ่ว่าให้หูดสิปาก
พูดแล้วสิมันแตก
สอดได้ทุเรียง
ห้วยไม่ต้องห่วงดอกการสอดถ้าเป็นน้อยตำสารกับแม่บัดมือบัดเป็น
เอาเดี๋ยว
ฮะ
รับหน้าที่ยัง
สอดอย่างเดียว
อ๋อรับหน้าที่เนี่ย
ก็จะตำมันตำบ่เป็นตำบ่ได้ไพ่บ่เป็น
โอ้
มีบ่นักร้องมีบ่
มันสิอืดมาไปทีม
เอามา
ผู้ใดอ่ะ
ขอตัวช่วยก่อนเนี่ยยายจื้นดูที่กัดได้ทุกเรื่อง
นักร้อง
อ้าวไม่ยังบัด
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม ตำรวจคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่ มตอนสองยามเห็นจะได้ มีชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผิวดำแดงล้างใหญ่ๆก็มาจับก็มาจูบก็มาลูบก็มาคำและเขาก็ยำและเขาก็กี้และเขาก็วิ่งหนีไป
โจรบักไหนมันคิดดีแล้วบ่
โจรตาบ